ละครชีวิตรัก เมียบำเรอ ลันนาเป็นคนรับใช้ที่มาทำงานที่ประเทศคาซิตา เป็นประเทศในแถบทะเลทรายพร้อมกับแม่ของเธอที่เป็นแม่ครัว ลันนามีเจ้านายหลายคน แต่เจ้านายที่เธอมีหน้าที่ดูแลก็คือไซรา หญิงสาวสวยสดใสที่เห็นว่าเธอเป็นเพื่อนมากกว่าคนรับใช้ ลัน เธอว่าชุดนี้สวยไหม ที่ฉันกำลังใส่อยู่ สวยมากเลยค่ะ อย่างคุณลันนาใส่ชุดอะไรก็สวย วันนี้ฉันจะไปเดท อะไรนะคะ คุณไซร่าจะไปเดท ที่คาซิตา ผู้หญิงเดทกับผู้ชายได้ด้วยเหรอคะ ฉันนึกว่าจะไม่มีการอนุญาตให้พบปะกันระหว่างชายหญิงซะอีก ก็ไม่ถึงขั้นออกเดท ออกหน้าออกตาให้ใครๆเห็นหรอก ก็ต้องแอบหลบๆซ่อนๆ คนรักของฉันไม่ใช่คนคาซิตา แต่เขาเป็นคนฝรั่งเศส อะไรนะ คนต่างชาติหรือคะ แล้วแบบนี้จะเจอกันได้ยังไง ฉันก็กำลังจะขอให้เธอช่วยอยู่นี่ไง ช่วยฉันด้วยนะลันนา ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องเธอ คุณไซร่าจะให้ฉันทำอะไรล่ะคะ ฉันอยากให้เธอไปช่วยซื้อของซะหน่อย ฉันจะแอบไปพบกับไบรอน อะไรนะ ถ้าเกิดโดนจับได้ล่ะคะ ไม่มีใครจับได้หรอกนะ นะ ฉันจะคลุมหน้าไปและจะยืนคุยกับไบรอนห่างๆ ไม่มีใครจับได้หรอก ลันนาไม่มีทางเลือกเมื่อเจ้านายขอร้องมาแบบนั้น เธอจึงยอมตกลง เธอออกไปกับไซร่าที่แอบไปพูดคุยกับคนรักอีกด้าน ฉันคิดถึงคุณเหลือเกิน ไบรอน ตั้งแต่ฉันกลับคาซิตา เราสองคนแทบไม่ได้เจอหน้ากันเลย ผมก็คิดถึงคุณมาก ถึงได้ดั้นด้นจากฝรั่งเศสมาที่นี่ อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป อยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวันจังเลยไบรอน ผมก็อยากมาก คุณจะไปฝรั่งเศสอีกเมื่อไหร่ ฉันไปไม่ได้หรอกค่ะไบรอน ตั้งแต่ฉันเรียนจบมา พ่อกับแม่ก็ไม่อนุญาตให้ฉันไปที่ไหนอีก แต่ฉันจะพยายามทุกอย่าง เพื่อให้เราสองคนได้สมหวังในความรักกัน ผมจะรอ แต่ผมมาอยู่ที่นี่นานไม่ได้หรอกนะ ผมต้องกลับไปทำงานที่ฝรั่งเศสแล้ว ก่อนคุณกลับ ฉันจะมาหาคุณอีกนะคะ เราจะเจอกันที่นี่ ขอบคุณมาก ผมจะรอนะที่รัก ฉันต้องไปแล้วนะคะไบรอน ผมคงคิดถึงคุณมากเลยไซร่า ฉันก็คงคิดถึงคุณมากเช่นกัน หลังล่ำลากัน ไซร่ากับลันนาก็กลับบ้าน แต่พบกับสุรัญญาและโสรยาแม่ของชีคฮัมเดน แม่คะ เมื่อกี้นี้รถใครออกไปจากบ้านเราเหรอคะ คุณป้าโสรยาน่ะ เข้ามาสู่ขอแกให้กับชีคฮัมเดน ลูกชายของเขา อะไรนะคะแม่ ไม่เอานะคะ หนูไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น หนูยังไม่อยากแต่งงาน ทำไม แกก็อายุ20กว่าแล้ว คนในประเทศเราไม่มีใครเขาปล่อยตัวให้โสดนานขนาดนี้หรอกนะ แล้วเขาเป็นถึงระดับชีค แกคิดว่า ตำแหน่งแบบนั้นจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่จะได้เป็นภรรยาของเขาล่ะ แต่หนูไม่ได้รักชีคฮัมเดน ไม่ได้รัก อยู่ๆกันไปก็รักกันเองนั่นแหละ ชีคฮัมเดนไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เร เผลอๆแกต่างหากที่ได้เจอหน้าเขาแล้วจะตกหลุมรัก แม่คะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ไม่ใช่สมัยที่จะจับลูกๆมาคลุมถุงชนกันนะคะ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน พ่อกับแม่ก็อยากให้ลูกได้ดีมีสุขกันทั้งนั้นแหละ เชื่อฟังแม่ ไม่อย่างนั้นแกจะโดนพ่อลงโทษ แต่หนูไม่ได้รักเขานะคะแม่ หนูไม่เคยเจอกับชีคฮัมเดน คนไม่ได้รักกัน จะแต่งงานกันได้ยังไง เอ๊ะ ฉันบอกว่าเดี๋ยวก็รักกันเอง อยู่ๆกันไป พ่อกับแม่ก็ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ตอนนี้แม่ยังรักพ่อแก หมดหัวใจ แม่ใจร้าย ใจร้ายกับหนูที่สุด แกนี่ยังไงนะ แม่หวังดี แม่อยากให้แกเป็นผู้หญิงหมายเลขหนึ่งของคาสิตา หญิงสาวร้องไห้วิ่งไปหาลันนา ลันนา ช่วยฉันด้วยนะลันนา เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ คุณไซร่า แม่จะให้ฉันแต่งงานกับชีคแฮมเดน เขาเป็นใครฉันยังไม่รู้เลย ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง รู้แต่ว่าเขาเป็นชีคของประเทศฉัน แต่ฉันก็ยัง ไม่เคยเจอตัวจริงของเขา นอกจากเห็นในรูป แล้วฉันจะแต่งงานกับเขาได้ยังไง ตายจริง แล้วคุณไบรอน จะเอายังไงล่ะคะ ฉันจะต้องรีบไปบอกเรื่องนี้กับไบรอนให้เร็วที่สุด ก่อนที่เขาจะกลับไปฝรั่งเศส ไม่ได้นะคะคุณไซร่า เราเพิ่งจะไปมา ถ้าไปอีกเป็นครั้งที่สอง เราจะต้องถูกจับได้แน่ ไม่ได้หรอก ฉันจะต้องไปหาไบรอน จะต้องไปบอกเขาเรื่องนี้ ก่อนที่เราสองคนจะไม่มีโอกาสได้เจอกัน คุณจะไปแบบไหนล่ะคะ พรุ่งนี้ฉันจะไปหาไบรอน เธอต้องช่วยฉันอีกครั้งนะลันนา แต่เราเพิ่งบอกว่าเราไปซื้อของนะคะ รอบนี้จะให้บอกทุกคนว่าเราไปไหน เราถึงจะไม่โดนสงสัย ของให้ซื้อมีเยอะแยะ ซื้อเมื่อวานวันนี้มะรืนนี้ก็ซื้อได้อีก ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ลันนาถอนหายใจแต่ก็ไม่กล้าขัดใจผู้เป็นเจ้านาย อยู่ด้วยกันมาหลายปี เธอย่อมรู้ว่าไซร่าเป็นคนเอาแต่ใจแค่ไหน ลันนาออกมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ สวนกับชาลีนพี่สาวต่างแม่ของไซร่า แกเข้าไปทำอะไรที่ห้องของไซร่า ไปรับใช้คุณไซร่าค่ะ ท่าทางแกแปลกๆนะ แกสองคนคิดจะทำอะไร ดูมีพิรุธเหลือเกิน เปล่านะคะ เราสองคนไม่ได้ทำอะไร อย่าให้ฉันรู้ว่าแกสองคนคิดจะทำอะไรไม่ดี ฉันจะได้ฟ้องท่านพ่อ ไม่มีหรอกค่ะ ฉันกับคุณไซร่า แค่ไปซื้อของกันมา ก็เลยช่วยกันดูว่าเสื้อผ้าตัวไหนสวยเหมาะสมกับคุณไซร่า ลานาถอนหายใจแล้วออกไปแต่โดยดี โซรยามาหาลูกชาย ชี้คำเดนถอนหายใจเมื่อเห็นสีหน้าของแม่ เมื่อไหร่แม่จะเลิกจับคู่ให้ผมกับผู้หญิงของแม่สักที ก็จนกว่าลูกจะมีเมียที่สมน้ำสมเนื้อเหมาะสมกันนะสิ ผมหามากี่คนแม่ก็ไม่รับ ปากก็บอกว่าอยากได้ลูกสะใภ้ พอผมหามาให้แม่แม่ก็ไม่เอาสักคน ก็มันไม่เหมาะสมนี่นา ผู้หญิงที่แกหามาให้แต่ละคน ไม่มีใครเหมาะจะเป็นลูกสะใภ้ของแม่เลยสักคน แล้วใครล่ะครับที่เหมาะตามที่แม่เห็นสมควร เขาชื่อไซร่า เป็นลูกเศรษฐี เศรษฐีซาบิดลูกน่าจะได้ยินชื่อ เรียนจบจากฝรั่งเศส หน้าตาสะสวยสวยมากจริงๆ เอาเถอะครับ ถ้าแม่เห็นว่าดี ผมก็จะลองเจอเขาสักครั้ง ดีลูกดี พรุ่งนี้แม่จะนัดทางนั้นไว้ รับรองเลยว่าแม่ตาแหลมตาถึง ถ้าลูกได้เจอกับไซร่า ลูกจะต้องหลงรักเธอ ครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแหละ แม่จะได้เลิกจับคู่ให้ผมสักที ว่าง่ายแบบนี้ผิดวิสัยลูกมาก แต่แม่ก็ชอบ ก็ผมขัดใจแม่ได้ที่ไหนล่ะ ขัดใจทีไรแม่ก็ป่วยทุกที รับรองว่าคนนี้สวย การศึกษาดี ไม่ทำให้ลูกเบื่อแน่นอน ครับ และผมจะรอดู ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเรื่องเมียบำเลอค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ